มะเขือคืน หลังจากฉีดอะบาเมกตินไป สดใส ลูกสวย ฉีดฮอร์โมนแตงไป แตงกวา ลูกออกทุกข้อ เก็บพันธุ์กระชาย ให้ร่มมะม่วง กระชาย พันธุ์กระชาย เก็บไว้ใต้ร่มมะม่วง ใบมะม่วงก็จะคลุมให้ แต่จะมีเพลี้ยดำลงบ้าง เอาอะไรกั้น ไม้กั้นให้ดี หลังจากขุดขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นงบคืนภาษีประชาชน กำลังก่อสร้าง แต่ยังไม่เสร็จ ติดสงกรานต์ อันนี้เป็นป่ากล้วย พร้อมกับไก่ป่า พันธุ์หูขาว ออกลูกเยอะแยะ ไม่ต้องไปยันป่า บ้านนี้ก็มี มะเขือพันธุ์น้ำหยด ปลอดสารพิษ ออกลูกทุกข้อ อันนี้ฟัก กำลังเริ่มติดลูก อันนี้เป็นเกสรตัวผู้ อันนี้เกสรตัวเมียกำลังจะออก นี่เกสรตัวเมีย นี่เกสรตัวผู้ฟัก กำลังออกลูก อันนี้ปลูกไว้กินเอง จะออกทุกข้อเลยนะ พอออกดอกให้เหลืองหมดเลย